สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 9 กันยายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 ตัวรองคือ 6 กับ 9 นะคะ 70 71 74 76 79 00 02 04 06 07 09 769 470 แล้วก็ 709 600 66 776 6996 7997 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 ก็ 10 11 13 14 16 17 19 40 41 43 47 49 1 4 2 4 1 6 4 6 3 แล้วก็ 130 จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 4 6 6 4 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 แต่เราจับ 3 กับ 7 ให้นะคะ ก็ 30 31 32 33 35 37 39 70 71 73 75 76 77 79 เด้อ 076 375 460 แล้วก็ 468 จับคู่ก็ 3663 3773 4664 4774 นะ VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 5 ตัวรองคือ 6 กับ 8 30 31 33 35 37 38 39 50 51 53 56 57 58 59 356 358 565 368 3663 3883 3553 5665 5885 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมจับทั้ง 4 แนวทางนี้นะ มาตั้งแล้วก็ซื้อนะคะ จับผู้ซื้อเอาเด้อ จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินรูดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ เด่นจริงๆมันก็คือ 3 กับ 7 เด้อ 6 3 7 เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ จับคู่ไปเลย 6 3 7เน้น 3 6 7 แค่นี้พอจบ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ